อบจ.กาฬสินธุ์ลงพื้นที่ติดตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้กำลังใจผู้สูงอายุ ผู้พิการ และกลุ่มเปราะบางในเขตพื้นที่อำเภอกมลาไสย
ญาติ
เอา
เป็นญาตินะโอ้ยอย่างนี้ดี
ลูกสาว
นี่ล่ะอันนี้ดีคือเป็นผู้เฮ็ดเวียกนำแล้วก็สิได้เบิ่งไปเฮ็ดให้เราได้มีหม้องอยู่เป็นสัดเป็นส่วนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
มีลูกมีเต้าบ่
บ่ค่ะ
บ่มีครับ แต่กี้ครับเพิ่นว่าง่ายว่าเพิ่นกับผู้นี้ เป็นผู้อาสานำบ้านนำเมืองน่ะมีงานบ้านงานหลวงอิหยังก็กับผมนี่ล่ะ
พอดีเคสนี้ก็ได้รับการปรับสภาพบ้านจากอบจ.กาฬสินธุ์เฮ็ดเพื่อให้เพิ่นมีสิ่งแวดล้อมที่ดี จากที่ว่าพื้นก็เป็นขี้ดินขี้ทรายนี่แหละค่ะก็กั้นห้องเป็นสัดส่วนแล้วก็เปลี่ยนหลังคาก็อันนี้ได้ สองหมื่น ปัตตานีเดี๋ยวอาจจะปรับห้องน้ำเพิ่มเติมเดี๋ยวอาจจะเป็นงบปีถัดไปก็สิได้เนี่ยท่านนายกเทศมนตรีก็เข้าใจแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาประสานกันท่านสจคงเดชจังซี่ก็อยู่ในพื้นที่แล้วก็โดยเฉพาะรพสตอยู่ตรงนี้ไอ้มุกก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะค่ะเนาะได้เห็นหน้ากันก็ถือว่าได้รับ เห็นว่าปัญหาพี่น้องยังอีกหลายก็คงจะต้องได้วางแผนในการที่จะซอยพี่น้องต่อไปหลายๆอย่างให้ผู้สูงอายุมีความสุขมีรอยยิ้ม มีความสุขในหัวใจให้ใช้ชีวิตมีความสุขเดี๋ยวมุกก็จะเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดแผนงานลงมา